เวียนถ้ากูสู้แล้วกูต่อยมึงแล้ว นี่กูไม่สู้
อย่าร้องนี่เจ้าของควาย
เก่งมาจากไหนควายมีค่ากว่ารถ
มึงเรามาคิดถึงก็เปรียบเทียบ อย่าลืมว่าควายมีคุณค่าไม่งั้นกรุงเทพก็จะตั้งสะพานควาย
เคยมีควายได้ขึ้นไปเดินเหรอ กูเห็นแต่รถ ก็ตั้งชื่อหลอกให้ควายดีใจนะเฮีย กูไม่เห็นควายไปเดินสักตัวควายมีค่า
กูควายเป็นของคู่บ้านคู่เมือง อย่าลืม ควายกูมีคุณสมบัติหลายอย่าง หนึ่งขี่ได้
แต่รถกูอะรุนเหรอ ไปเชียงใหม่เนี่ยสิบสองชั่วโมงถึงควายมึงเดินมาปีครึ่งก็ไม่เจอ รู้ไหมฮะ
ก็ได้ควายควายกูมันไม่กินมันนี่ไอ้รถยนต์มึงมันกินมันควายเรามันไม่กินมัน
ควายมึงไม่กินมัน
เออ
มึงลองปลูกสักสิบไร่ดิ แล้วปล่อยควายไม่แดกหมดร่องควายควันน่องกูเลย นะกูถามดู
มันพูดเรียอะไรอะไรกูเกลียด กูบอกว่าอย่างนี้นะกู นี่ถ้ากูสู้
กูต่อยแล้วนี่
นี่เจ้าเมืองก็ไม่สงสาร กูถือว่าควายมีความสามารถ มึงอย่าลืมว่าควายรักษาพื้นแผ่นดิน
รักษาพื้นแผ่นดิน
เออทีนี้ควายเราขี่ได้ขี่ได้แล้วยังแกงได้ด้วยฮ่าฮ่ามีงานขึ้นบ้านใหม่มีงานแถวภาคเหนืออีสานก็แกงควายมีงานแต่งงานใครก็แกงฟอร์จูเนอร์เลี้ยงแขกกูถามหน่อยดิ แกงได้เหรอฟอร์จูเนอร์
แกงได้แต่แม่มึงกินเหรอ แกงอะแกงได้แม่มึงกินเปล่า
กูด่าแม่บอก เกลียดจริงๆกูพูด แกงได้จริงแต่ไม่มีใครกิน ควายเราเนี่ยแกงแล้วมีคนกินแต่รถมึงอะแกงแล้วไม่มีคนกินควายเรากินได้แต่รถมึงแกงแล้วกินไม่ได้
กินได้
ใครกินล่ะรถ
สนิม ไม่ต้องแกงลองตั้งตาขวนให้ดูสักสามเดือนเนี่ย ว่าไงยอมแพ้
กูไม่ยอมแพ้เด็ดขาด กูถือว่าควายสามารถรักษาชาติประเทศนี้เอาไว้ได้สมัยยุคบางระจันฮะสมัยยุคบางระจันนายทองเหม็นเป็นวีรบุรุษแห่งค่ายบางระจันเขาขี่ควายไปยิงพม่า ขี่ควายไปยิงพม่า
ให้ดังกว่านี้ให้พม่ามาลายโรงไม่ต้องแสดงอ่ะ กูบอกว่าได้ตายมึงหาว่าสามพรานนี่ไม่มีพม่าเหรอ แต่ก็ตายห่าหรอก รู้ไหมมันเลี้ยงหมูอยู่เยอะ
ไก่
พม่า มึงดูว่า ขายของในวัดก็ยังมีเลยพม่า กูไปซื้อว่าน้องเป๊ปซี่ขวดพม่าว่า
พี่ขาพี่อาครัวหยาครัวเล็กคะ
อะไรอะนายจงอาง
ถามว่าขวดใหญ่ขวดเล็กพม่า แล้วกูถามนี่ทำไมต้องไปรบราฆ่าฟันไปเกลียดพม่าเรื่องอะไร เมียลือมาต่อไปอาเข้าสู่อาเซียนสิบประเทศเปรียบเสมือนรวงข้าวสิบรวง เรามารวมกอรวมใจ ให้กับทวีปอื่นเขาได้เห็นว่าคนทวีปเอเชียเรามีความ พร้อมปลองดองพร้อมจะเดินหน้าเข้าสู่อาเซียนไปด้วยกันแล้วจะไปทะเลาะกันทำไม ถามดูพม่าก็คนเขาก็มีชีวิตจิตใจ
แต่มึงไม่คิดเหรอพม่าเคยทำลายคนไทย
ทำลายเมื่อไหร่
สมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยกรุงศรีอยุธยาพม่ามาตีกรุงศรีจนแตก กูถามดูที่กรุงศรีอยุธยาแตก กรุงศรีอยุธยาได้แพ้พ่ายเพราะใด
เพราะพม่าก็ข้าว
กูไม่เถียงแล้วเราการเรื่องนี้แล้วเว้ย กูยอมแพ้ควายกูสู้รถยนต์กูไม่ได้ แต่ลูกกูไม่เคยหนีตามผัว
เอาอีกแล้วไปเรื่องควายจะไปเอาเรื่องโน้นอีกแล้ว
ลูกกูแต่งงานทั้งหมด ลูกของผมบอกให้พี่น้องชาวไร่ขิงได้รู้ว่าลูกสาวผมสี่คนแต่งงานทุกคน แล้วคนหนึ่งแต่งไม่ทำอย่างนี้สิบน
ลูกผมตามผัวตามผัวทั้งนั้นไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยแต่งงานจริงๆยอมรับหนีตามผัวทุกทั้งนั้นเลยแต่มันตามครั้งเดียวต่อวันน่ะ
อ้าว อย่าได้ยอมแพ้กันแหละ ที่นี่อยู่ด้วยกันต้องรักกันอย่าทะเลาะเบาะแวงได้ข่าวว่านายจงอางนี่ชอบทะเลาะกับเมียหรือภรรยา
อ๋อผมไม่ชอบเมียดีเป็นสีผัวเมียชั่วผัวพลอยเป็นผี อยู่ด้วยกันจะเลาะเมียเรากลางคืนกลางค่ำไม่นอน